สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน <laughs> ยายลินอินดี้มาอีกแล้วจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆยินดีต้อนรับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบบุญขอบคุณที่ยังติดตามยังมาเป็นเพื่อนเป็นพ้องกันอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ อังกฤษ แดดดีดีพี่น้องยายลินเลิกงานมายายลินก็เลย เอ่อสิมาเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนเตรียมอ่าน ขี้ดินขี้ดอนเตรียม หลายๆอย่างไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เบี้ยบักพริกยายลินเพาะไว้ค่ะต้องเพาะใส่ถาดเพาะแบบนี้แล้วก็เพาะเอาไว้ในบ้านค่ะพี่น้องค่ะเวลาแดดออกยายลินเอาสิเอามาวางไว้ข้างหน้าต่างให้เขาได้รับแสงแดดถ้าเขาได้รับแสงแดดแล้วเขาสิใหญ่เร็วค่ะพี่น้องเพราะว่ายายลินนั่น เพาะต้นกล้าพริกกล้าบักเขือกล้าผักทุกชนิดเนี่ยแบบธรรมชาติค่ะยายลินบ่ได้ใส่อีหยังเป็นพิเศษอ่ายามกลางคืนยายลินอาจสิเปิดไฟส่องแหน่ให้แสงกับเขาเพราะว่าอยู่เมืองหนาวนี่การที่เฮาสิเพาะพืชพันธุ์อีหยังต่างๆเอาไว้ถ้าปลูกช่วงซัมเมอร์นี่มันเป็นการที่ยากเด้พี่น้องมันบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮานี่ภาษาตำบักหุ่งแก่อัน ล้างครกสาดทิ้งน้ำมันป่าน้ำดอนมันก็เกิดเอาเองได้ค่ะแต่ว่าอยู่นี่เฮ็ดบ่ได้ค่ะแล้วช่วงเวลาหน้าร้อนมันสั้นกว่าหน้าหนาวค่ะเวลาเฮาสิเพาะกล้า พริกกล้าบักเขือนี่เฮาสิต้องเพาะในบ้านในช่วงหน้าหนาวค่ะอ่ามันก็สิดูแลยากแหน่จักหน่อยดูแลยากคักกว่าเลี้ยงลูกพี่น้องคักกว่าเลี้ยงลูกน้องพิมพ์จนว่าจมว่าอีแม่ นั่งนั่งใกล้ต้นผักต้นพริกแม่ก็บ่ได้บ่ได้แล้วเนาะมันเขาบ่ระวังให้เฮาน่ะลางเที่ยนั่น เออไปจับไปต้วงก็เฉามือก็ตายเหมือนผู้แม่ก็จมแปะจมแปดอืมนั่นล่ะเอออันนี้ก็ถาดบักพริกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ยายลินก็สิเอากล่องพลาสติกเอ่อฝาพลาสติกครอบไว้ส่วนบางอย่างที่มันเกิดแล้ว พี่น้องเห็นบ่คะ อ่า สีอันนั้นจักหน่อยค่ะ ส่วนอันเอ่อบางอย่างบางบางบางสายพันธุ์ที่มันเกิดแล้วยายลินก็สามารถเอาออกจากอันนั้นได้ก็สิมาวางไว้ในนี่เลี่ยนกันค่ะ อันนี้ก็คือ ต้นกล้ามะละค่ะมะละอ่าจีนมะละขี้นกค่ะแต่ว่ายายลินเพาะผสมกัน จักสิถึงมะละอีหยังเป็นหน่วยให้กินอันใดก็กินมันอันนั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นคือกันค่ะอ่ามะละขี้นกที่ยายลิน ปลูกปีกายนี่ยายลินได้หน่วยสุกหน่วยหนึ่งก็เลยเอาเม็ดเขามาตากแห้งแล้วก็มาเพาะเอาก็งอกดีดีตัวล่ะค่ะก็ มีแนวมาฝากมาต้อนเมื่อนี้ยายลินสิมาเอา เอาเอ่อ ต้นกล้าที่ยายลิน เพาะไว้ยายลินเพาะใส่อันนี้ได้พี่น้อง โอ้มันสิบ่เหี่ยบ่เนาะ กระดาษทิชชู่ค่ะ กระดาษทิชชู่เปียกน้ำกระดาษทิชชู่เพาะใส่ในนี่แล้วยายลินก็เอาใส่ในกระปุกนี่แล้วก็เอาไปวางไว้หมองอุ่นๆค่ะพอวางไว้หมองอุ่นๆแล้วเขาสิเขาสิแตกหากออกหากออกเป็นต้นน้อยๆแต่ว่าอันนี้มันโดนหลายมือยายลินลืมเบิ่งมันเป็นหลังกุ้งล่ะค่ะก็ต้องมาเอาไม้จิ้มฟันเด้อพี่น้อง อยู่ไสล่ะ ก็ต้องมาเอาไม้จิ้มฟันนี่ จิ้มเขา เทียละเม็ด เทียละเม็ดมาใส่กระถางเพาะค่ะพี่น้องมาใส่กระถางเพาะ ขันบ่จังสั่นอัน สิบ่มีอัน ผักอีตูโหระพา มันก็ยากแน่ค่ะอันเพาะยามนี่เนาะ ขันเฮาเพาะแล้วเฮาก็ท่านอัน ท่านใส่ท่านกินอันที่จริงยายลินก็บ่ค่อยสิพ่อสิกินพ่อเท่าใดดอกพี่น้องแต่ว่ายายลินมักปลูกค่ะมาอยู่ต่างประเทศก็มักปลูกมักแปลงเนาะค่ะเนาะอันพ่อได้บ่คิดฮอดบ้าน โอ้ยเฮ็ดยากแท้ จังซี่ล่ะพี่น้องงมพอปันอยู่ในห้องแลบเด้อเดี๋ยวนี้ยายลินอยู่ในห้องแลบเด้อพี่น้อง <laughs> ห้องแลบยายลินอยู่ในครัวนี่ล่ะมุมพุ่นเฮ็ดอาหารมุมนี่ก็โอ้ยลูกว่าอีแม่มันคือหกแต่ตอนเอาหกก็อดเอาใหญ่แล้วหั่นดอกว่า อืมบาดนี้เอ้า อันนี้นี่ก็คือ ต้นใบยี่หร่า เมล็ดพันธุ์ใบยี่หร่าเขายังเขายังบ่ทันได้งอกค่ะพี่น้องยายลินก็สิเอาพับกระดาษทิชชู่ไว้ก็สิเอาลงกระป๋องไว้บัดนี้ก็สิไปวางตากแดดให้มันให้มันอุ่นมันร้อนแล้วเขาก็สิเกิดอันนี้คือต้นกะเพราค่ะมันเป็นต้นดอกเมล็ดกะเพราค่ะ ยายลินเพาะแบบนี้ค่ะอยู่เมืองหนาวค่ะเนาะ ก็ก็เอามาแบ่งมาปันกันเบิ่งว่าอันการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศสิปลูกสิเพาะต้นกล้าแต่ละสิ่งละอย่างเนี่ยมันก็อยากส่ง สิยากแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องมันมันบ่แม่นอันหน้าร้อนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอากาศมันบ่คือบ้านเฮา อุ้ยพับไว้ซะก่อนไปลงไปนี่อืม มีฟ้าวแตกฟ้าวใหญ่เด้อ ผู้อยากปลูกก็ใจสิขาดแล้วอันเอาซุกไว้ทั่วทีบเด้อพี่น้องอืมต้นบกกุงบกกูดมื้อนี้ยายลินก็บำรุงไข่บำรุงอันนม ตอกลงไปให้เขาได้แตกใบไม้กำลังแตกใบอ่อนค่ะต้นบกกูดนี่กำลังแตกใบอ่อนแตกเบิดสึขอเพิ่นอัน อ่าได้กินไข่ยายลินเอาไข่ให้กินค่ะเดี๋ยวยายลินก็สิเอาฮอร์โมนมาใส่เขาต้นอันนี้เพี้ยนมาสี่ห้าปีแล้วเด้นี่พี่น้องมาจากเยอรมันพุ่นน่ะพี่น้อยค่ะพี่น้อยแล้วส่งมาให้น้องไก่น้องไก่ก็ส่งมาให้ยายลินอีกเที่ยนึงค่ะเลี้ยงซอยกันในต้นนี้สี่ห้าปีแล้วเด้ได้ได้บ่ทันได้ฮอดค่าศอกอยู่พี่น้องมันเพี้ยนยากและต้นบักกูดที่เพาะด้วยเมล็ดนี่ ระหว่างต้นบักกูดที่เพาะด้วยเมล็ดกับอ่าต้นบักกูดที่ตอนกิ่งนี่ มัน มันสิมีความใหญ่บ่คือกันต้นบักกูดที่ตอนกิ่งโดยที่เขาเอากิ่งบักกูดไปทาบกับต้นบักนาวนี่มันก็สิเป็นหน่วยเป็นใบเป็นยอดให้เฮาได้กินไวแต่ว่าต้นบักกูดที่เฮาเพาะด้วยเมล็ดนี่มันสิมีรากแก้วค่ะมีรากแก้วแล้วบัดนี้มันก็สิทนทันเฮาเลี้ยงเขาเป็นเนาะค่ะเนาะเฮาอันยายลินเลี้ยงไว้ในบ้านค่ะยามร้อนซัมเมอร์ยายลินก็เอาออกไปให้เขาอยู่ข้างนอกก่อนที่สิหนาวมายายลินก็สิขนต้นบักกูดต้นกระถินนี่ค่ะต้นกระถินนี่ อ่าต้นกระถินต้นผักเกษตรเฮานั่นล่ะค่ะเพาะจากเมล็ดนี่ยายลินก็สิขนเข้ามาในบ้านวางไว้ข้างหน้าต่างนี่ล่ะค่ะอันแนวใดยายลินมักก็มักบ่ซุอันนั่นล่ะพูดถึงว่าแต่ว่าขนเข้ามาบ่ไหวค่ะเพราะว่ามันเฮ็ดให้บ้านเป็นแมงวีค่ะก็ก็ขนเข้ามาในบ้านมาเลี้ยงในบ้านค่ะถ้าเขารอดก็คือรอดบ่รอดก็เพาะต่อไปในแต่ละปีค่ะพี่น้อง ค่ะเอ่อผักมีสี่ใบก็ จังตะไคร้อันใบบัวบกจังซี่ ยายลินลองทิ้งตะไคร้ไว้ทิ้งหนาวไว้ รอดก็รอดบ่รอดก็คือบ่รอดเพราะว่า ยายลินปลูกผักก็ฝากผีฝากเทวดาไว้ค่ะอันใดรอดก็กินอันใดบ่รอดก็แล้วไปแต่ว่ากินก็บ่เท่าใดดอกค่ะ อ่า อยากมีไว้ถ้าเบิ่งค่ะบ่อยากแจกหมู่แจกพวกค่ะก็สิมีแนวดีๆมาเว้าสู่ฟังอยู่ดอกค่ะอ่ามื้อนี้ก็สิมาแบบเบาๆสบายๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะว่าการเพาะเอ่อ อุ้ยหอมการเพาะเอ่อเมล็ดพันธุ์ต่างๆในต่างแดนในเมืองหนาวนี่เฮาเริ่มกันแต่ตอนใดยายลินเริ่มเริ่มตั้งแต่เดือนอ่าก่อนคริสต์มาสแล้วก็เพาะมาเรื่อยๆอันใดรอดกับได้จังได้ปลูกได้พี่น้องจากเขาตายหนาวค่ะมันหนาวหลายค่ะพอยายลินก็ว่างไว้ตามมีตามเกิดค่ะยายลินปลูกผักตามมีตามเกิดมีหยังก็ใส่ไปแต่ว่าก็ใส่อกใส่ใจเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหยังก็ใส่อกใส่ใจล่ะค่ะพี่น้องคันบ่จังสั่นเขาก็บ่เอ่องามบ่ดีให้เฮาบ่ว่าสิกับหมู่กับพวกกับผู้กับคนกับพี่กับน้องกับช่อง YouTube ก็ดีใส่อกใส่ใจหมดค่ะพี่น้องแค่ทุกคอมเมนต์แค่ทุกยอดติดตามแค่ทุกยอดไลค์แค่ทุกคนนะคะจ้ะจังใดก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกับสิ่งที่ทำทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเถอะค่ะชีวิตเรามันสั้นพรุ่งนี้เราจะได้เห็นแสงตะวันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เมื่อนี้เฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขในชีวิตประจำวันในปัจจุบันที่เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะอย่าลืมลาไปแล้วค่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีไส้สุผู้สุคนนะคะเด้อสวัสดีจ้า